แม้กระทั่งคนเป่าปีก็พลอยสนุกสนานตามไปด้วย แทนที่จะเป็นการเป่าธรรมดาทั่วๆไปเพื่อให้นักมวยไหว้ครู กับเป่าเพลงบทโศก ฝ่ายดวงแข้งเหล็กก็ตีบทแตกไหว้ครูไปตามจังหวะด้วยลีลาอันแสนจะโศกเศร้า แถมมีการใช้นวมลูบหน้าอยู่ไปมาเหมือนกับจะเช็ดน้ำตาแห่งความอาดูรอยู่ในที เสียงฮาดังลั่นเวทีเมื่อนักมวยหุ่นสำอางเปลี่ยนจากการลำยี่เกบทโศก มานั่งทำท่าดูดกัญชากลางเวที เสียงหัวเราะของคนดูดังประสานกันขึ้นมาอีกเมื่อนักมวยขี้เล่นเดินตุ๊ปะตุ๊เป๋เหมือนกับคนเมากัญชาก็มีปาน กว่าการไหว้ครูแบบพิสดารที่ไม่มีในตำราของการไหว้ครูฉบับใดๆจะจบลง คนดูรอบๆเวทีก็หัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง นี่เหรอวะมวยซุ่มจากกรุงเทพ กูว่าไม่เกินสองยก เสี่ยชัยประกาศออกมาเมื่อเห็นกรรมการเรียกนักมวยทั้งคู่ไปจับมือกันกลางเวทีก่อนการชกจะเริ่มต้นขึ้น ร่างกายของนักมวยทั้งสองคนแตกต่างกันอย่างฟ้ากับดินทมินดงผิวกายดำสนิท แถมสักอักขระเต็มตัว กล้ามเนื้อเป็นมัดๆใบหน้าทะมึงทึง ดวงตาโปนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ส่วนนักมวยเจ้าของนามดวงแข้งเหล็กผิวขาวเหมือนกระโยกกล้วย หน้าตาหล่อเหลาหน้าไม่มีร่องรอยการต่อสู้ปรากฏอยู่แม้เท่ารอยเล็บข่วน ลูกสาวเสี่ยไฉจ้องมองดวงแข้งเหล็กด้วยความหมั่นไส้ แต่ก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่าไอ้หนุ่มแปลกหน้าที่อาจหาญเข้ามาต่อกรกับลูกน้องเตียมีความหล่อเหลาอยู่ไม่ใช่น้อย ความพึงพอใจคืบคลานเข้ามาแทนที่ ขณะนี้ท่าทางของเธอดูเหมือนจะเอาใจช่วยดวงแข้งเหล็กอย่างออกหน้าออกตา เสียงระฆังตีบอกสัญญาณการชกดังกังวานทมินดงก้าวพรวดออกมายืนตั้งการ์ดอยู่กลางเวทีด้วยใบหน้าทะมึงทึง แต่ดวงแข้งเหล็กกลับเดินเสื่องๆออกมาจากมุมเหมือนกับหนูกลัวแมว อากับกิริยาและท่าทางขี้เล่นหายไปเป็นปลิดทิ้ง กรรมการ ผม ผมท้องไม่ดี ผมปวดขี้ ก่อนที่การชกจะเริ่มต้นขึ้น ดวงแข้งเหล็กก็ยื่นหน้าไปกระซิบกับกรรมการด้วยใบหน้าเยเก ไม่มีเวลาแล้วครับ ชก กรรมการพูดยิ้มยิ้มพร้อมกับฟาดแขนขวาลงปากก็ออกคำสั่งให้นักมวยทั้งสองชกด้วยน้ำเสียงเน้นหนัก พอขาดคำว่าชกทมินดงก็ยกเท้าถีบหน้าอกดวงแข้งเหล็กกระเด็งเซถอยออกไป เล่นเอาคนดูฮาคลืนออกมาลั่นเวที เพราะดูท่าทางแล้วนักมวยหุ่นเย่เกคนนั้นดูเหมือนจะไม่เป็นสับปะรดในเชิงการต่อสู้แม้แต่น้อยนิดทมินดงปราดเข้าไปเตะขวาอย่างชนิดไม่ยั้งเป้าหมายก็คือทัดดอกไม้ของคู่ต่อสู้ที่เปิดหลาเนื่องจากการตก แต่ไอ้หนุ่มแปลกหน้ากลับหลบตีนได้อย่างหวุดหวิดด้วยการทิ้งตัวลงนอนกับพื้นเวที ปล่อยให้แข้งขวามหาประลัยของทมินดงเตะอากาศผ่านร่างกายไปอย่างน่าหวาดเสียว เสียงหัวเราะกับเสียงฮาปาดังขึ้นลั่นเวที เฮ้ย ไม่สู้ก็นอนให้นับซะดีๆหมูหมู อุดอุดอุดอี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 ด ผสมผสานกับเสียงตะโกนว่าหมู มันก็ดังขมรอบเวที เพราะทุกคนสมเพชที่ดวงแข้งเหล็กไม่ยอมสู้ทมินดงเอาซะเลย พอกรรมการปราดเข้าไปทำท่าจะนับ ดวงแข้งเหล็กก็รีบพรวดพลาดลุกขึ้นทมินดงสืบเท้าเข้าไปหาด้วยสีหน้าทะมึงทึง เตะสายนำเข้าไปที่ขาพับเสียงดังชาด เล่นเอาท่อนขาขวาของดวงแข้งเหล็กแดงเป็นจ้ำๆขึ้นมาอย่างทันตาเห็น พอดวงเสียหลักทมินดงก็เตะขวาเต็มเหนียว นักมวยหุ่นยีเกตาลีตาเหลือกทิ้งตัวลงนอนกับพื้นทันที เสียงโห่จากคนดูก็เลยดังลั่นขึ้นมาอีกครั้ง ไม่สู้ก็ลงเวทีไปโว้ย เสียงตะโกนด่าดังลั่นไปหมดเพราะดวงแข้งเหล็กเอาแต่ถอยหนีไปรอบๆเวที เวลาโดนเตะก็ทิ้งตัวนอนฟุบกับพื้นประชาชนคนดูที่เสียเงินเข้ามาดูการชก จึงตะโกนด่ากันขลมไปหมดทมินดงตั้งการเอาสายออก หมัดขวามหาการซึ่งเคยทิ่มใครต่อใครหลับมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเกร็งแน่นหาจังหวะ เท้าทั้งสองข้างก็สืบเข้าหาดวงแข้งเหล็ก ซึ่งเอาแต่ถอยกลูดกลูดรอจังหวะที่จะปล่อยหมัดมหาปลัยเข้าสู่ปลายคางด้วยสีหน้าทะมึงทึง ปีกลองก็บรรเลงอย่างเร่งเหลาแต่ดวงแข้งเหล็กเอาแต่หนีท่าเดียวทมินดงก็ลุกไล่จนกระทั่งนักมวยหุ่นยี่เกไปจนดูที่มุมด้านหนึ่งทมินดงเตะสายปลายขวาอุตลุดแต่ก็ทำอะไรดวงแข้งเหล็กไม่ได้ ถึงแม้จะโดนกอดรัดฟัดเบี่ยงกันไอ้หนุ่มแปลกหน้าก็ยังอาศัยชั้นเชิงเอาตัวรอดออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ เสียงระฆังตีหมดยกที่หนึ่งเล่นเอาทมินดงซึ่งกำลังลุกไล่อยู่ต้องเดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงเข้าหามุมตัวเอง และพอพี่เลี้ยงจับนั่งบนเก้าอี้เพื่อให้น้ำ นักมวยหมัดหนักแห่งตลาดบ้านปืนแตกก็สะบัดออกมาด้วยท่าทางโมโห มันเอาแต่วิ่งหนี ผมชกมันไม่ถูกเลย ในขณะที่สะบดก็จ้องสายตามองดูดวงแข้งเหล็กซึ่งเดินไปนั่งพับเพียบอยู่ที่มุมแดงโดยไม่มีพี่เลี้ยงขึ้นมาให้น้ำแม้แต่คนเดียวด้วยดวงตาเขียวปัด ไอ้ห่า เจอมวยหมูหมูแบบนี้เองไม่ชอบหรือวะ เห็นไหมมันกระจอกขนาดไหน แม้แต่พี่เลี้ยงก็ไม่มีมาสักคน ประเดี๋ยวยกสองลุยมันเลย เสี่ยชัยสั่งให้เองน็อกมันให้ได้ พี่เลี้ยงบอกทมินดงพลางนวดเฟ้นกล้ามเนื้ออยู่ไปมาเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้มันหน่อยเว้ย มีเสียงคนดูตะโกนแซวพร้อมกับปรากฏเสียงหัวเราะด้วยความชอบใจที่นักมวยแปลกหน้ากระจอกสิ้นดี ไม่มีแม้กระทั่งพี่เลี้ยง เฮ้ย ไม่สู้ก็ยอมแพ้เว้ย เสียเวลากูจะดูมวยไม่ได้มาดูมึงเล่นยี่เก เสียงแซวยังคงถูกตะโกนออกมาจากกลุ่มคนดูโดยเฉพาะลูกน้องของเสี่ยชัยดูเหมือนว่าจะดังกว่าเพื่อน ดวงแข้งเหล็กหันมายิ้มหวานจ่อยให้กับกลุ่มลูกน้องเสี่ยชัย สายตาก็เลยเจอกับดวงตาอันคมกริบของอรัญญาเข้าพอดี นักมวยหุ่นยี่เกก็ยกนวมพนมไหว้ด้วยท่าทางทะเลนทะเลน บ้า อรัญญาเผลอตัวสะบัดด่าออกไป ใบหน้ากระแดงซ่านขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน น่าเป็นนัก อิตาบ้า ภายในหัวใจของลูกสาวเสียใช้ปั่นป่วนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ถึงแม้ว่าปากจะสะบดด่าแต่ความรู้สึกจากขั้วหัวใจก็ดูเหมือนจะเกิดความเป็นห่วงดวงแข้งเหล็กขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ แต่ความเป็นห่วงของอรัญญาก็ดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้เพราะระฆังยกที่สองได้ดังกังวานขึ้นลั่นเวที พี่เลี้ยงของทมินดงรีบลงจากเวที ส่วนตัวของทมินดงเองซึ่งยืนเตรียมอยู่พร้อมแล้ว ก็พุ่งทะยานออกมายืนจังก้ากลางเวทีด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ ดวงแข้งเหล็กเดินออกมาด้วยท่าทางวัดวาด พอกรรมการให้สัญญาณชกก็ถอยกลูดหมุนตัววิ่งหนีเข้ามุมเอาดื้อเล่นเอาคนดูฮาปากขึ้นมาด้วยความไม่พอใจ มีเสียงตะโกนเรียกชื่อสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าขึ้นบ้านใครแล้วจะสวยบรรลัยดังลั่นเวที ตั้งแต่บัดนั้นร่างของดวงแข้งเหล็กซึ่งวิ่งหนีอย่างหัวซุกหัวซุนก็หมุนตัวกลับด้วยความรวดเร็วจนมองดูแทบไม่ทัน เท้าซ้ายถูกดีดขึ้นหากกหูของทมินดงที่ถลำเข้ามาในรัศมีตีนอย่างไม่ทันระวังตัว เสียงดังสนั่นเมื่อหลังตีนสัมผัสเข้ากับกกหูขวา เล่นเอาทมินดงถึงกระชะงักกึก ดวงแข้งเหล็กก็เลยสลับตีนเตะซ้ำเข้าไปที่กกหูด้านตรงกันข้ามเสียงดังสนั่น มันเป็นศิลปะการเตะที่รวดเร็วซึ่งประชาชนคนดูไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงฮาปาเสียงแซวนิ่งสนิทเป็นปิดทิ้ง บนเวทีปรากฏเสียงตีนสัมผัสกับร่างกายส่วนต่างๆของทมินดงดังไม่ขาดระยะเมื่อดวงแข้งเหล็กใช้ตีนไฟของเขาบรรเลงเพลงเตะเข้าใส่ทมินดงเปรียบเสมือนจากผันก็ไม่ปาน มันเป็นการเตะสลับตีนทั้งซ้ายและขวาที่รวดเร็วและรุนแรงตั้งแต่ชายโครงก้านคอตลอดจนกรามและทัดดอกไม้ของทมินดง โดนแข้งของดวงแข้งเหล็กกระหน่ำเตะไม่น้อยกว่าสิบครั้งขึ้นไป ปรากฏว่าพอดวงหยุดเตะ ร่างของทมินดงซึ่งหลับกลางอากาศตั้งแต่โดนเตะสองฉาดแรกๆก็ค่อยๆลูดลงไปนอนนิ่งสนิทอยู่กับผืน บัดดลนั่นเองเสียงของคนดูซึ่งเงียบสนิทไปเป็นเป็ดถิงตั้งแต่ดวงแข้งเหล็กหมุนตัวกลับมาเตะทมินดง ก็ฮือฮาขึ้นมาลั่นเวที ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองที่เห็นนักมวยเอกแห่งตลาดบ้านปืนแตกถูกเตะลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กลางเวทีนั้น กรรมการชี้ให้ดวงแข้งเหล็กเดินไปที่มุม แล้วเริ่มนับอย่างช้าๆไอ้แก้ว ไอ้ทมินดงจะแพ้ไม่ได้ มึงไปตีระฆังหมดเวลาเร็ว พอเห็นกรรมการเริ่มนับทมินดง เสี่ยไฉกลับสั่งลูกน้องให้ไปตีระฆังให้สัญญาณหมดยกทันที ทั้งที่กรรมการเพิ่งจะนับนั้นเวลาผ่านไปเพียงนาทีเศษๆแต่เมื่อเป็นคำสั่งของเสี่ยจอมอิทธิพล ลูกน้องตัวแสบก็เดินอาดอาดไปนั่งข้างๆคนตีระฆัง และโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง มือซ้ายกระตุกสายระฆังตีดังแข็ง ส่วนมือขวาล้วงปืนพกออกมาวางบนตักของเจ้าหน้าที่คนที่ตีระฆัง ปากก็คำรามออกมาด้วยสีหน้าเหี้ยมๆอย่าเสือกโว้ย ไอ้ทมินดงเป็นลูกน้องเสี่ยไฉ ขืนโวยวายมึงตาย กรรมการเพิ่งนับไปได้เจ็ดเสียงระฆังก็ดังขัดจังหวะขึ้นมาเสียก่อน เล่นเอากรรมการต้องลุกขึ้นมองดูเจ้าหน้าที่ผู้ตีระฆังให้สัญญาณหมดยกด้วยความแปลกใจ อ๋อ มวยสมัยนี้เขาชกกันยกละหนึ่งนาทีแล้วเหรอครับ ดวงแข้งเหล็ก ซึ่งพบกับความไม่ชอบมาพากลเอ่ยปากถามกรรมการเอาดื้อๆผมเป็นกรรมการผู้ห้ามบนเวที ผมไม่ใช่พนักงานรักษาเวลา ผมจะไปก้าวก่ายหน้าที่เขาไม่ได้ กรรมการแก้ตัวตามเหตุผลที่เป็นจริง และทั้งๆที่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตีระฆังโกงเวลา แต่เขาก็ไม่สามารถจะพูดอะไรออกมาได้ เพราะเขารู้ดีว่าทมินดงเป็นลูกน้องเสี่ยไฉจอมอิทธิพลที่สามารถจะบงการให้ใครตายก็ได้ เมื่อทำให้เขาไม่พอใจ วิธีเดียวที่ทำได้ในขณะนั้นก็คือต้องสงบปากสงบคอตัวเอง นิ่งเงียบ พี่เหลียงพากันกลูขึ้นมาลากร่างอันสลบสลายของทมินดงไปนั่งบนเก้าอี้ จากนั้นน้ำเป็นทั้งถังก็ถูกลาดลงบนศีรษะเพื่อปลุกสติสัมปชัญญะให้ฟื้นขึ้นมาโดยเร็ว แต่ปรากฏว่าทมินดงยังคงนอนหลับตาพลิมไม่ยอมฟื้นเอาง่ายๆ เล่นเอาเสี่ยไฉบังเกิดความกระสับกระส่ายขึ้นมาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ดวงแข้งเหล็กโบกไม้โบกมือให้คนดูด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เล่นเอาประชาชนคนดูพากันปรบมือต้อนรับกันอึงมี่ มึงไปบอกไอ้แก้ว ถ้าไอ้ทมินดงยังไม่ฝืน ห้ามตีระฆังขึ้นยกสาม เสี่ยไฉกระซิบกระซาบกับลูกน้องอีกคน และพอลูกน้องเดินไปกระซิบกระซาบกับไอ้แก้วที่นั่งประกบคนตีระฆังอยู่ ลูกน้องตัวแสบของเสี่ยไฉก็พูดขู่ขวัญคนตีระฆังทันที อย่าเสือกตีระฆังหมดเวลานะโว้ย ให้ไอ้ทมินดงมันฝืนก่อน แต่นี่เวลาพักประจำยกมันเลยไปแล้วตั้งครึ่งนาทีนะครับ คนตีระฆังตะกุกตะกากพูดด้วยสีหน้าบาดบาด จะเลยกี่นาทีก็ช่างมัน ให้ไอ้ทมินดงฝืนก่อนค่อยตีระฆัง ขืนตีวะยิงพุงกะทิหรือแตกแน่ อยากตายก็ลองดู จบตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับคำขู่ของลูกน้องเสี่ยไฉทำให้เจ้าหน้าที่ไม่กล้าเอื้อมมือไปตีระฆังให้สัญญาณหมดเวลาพักประจำยก ทว่าขณะที่พักประจำยกก็ดูเหมือนจะเลยกำหนดเวลาไปตั้งครึ่งนาทีแล้วก็ตาม เล่นเอาประชาชนคนดูรอบๆเวทีชักจะเริ่มผิดสังเกตส่งเสียงฮือฮากันให้แซ่ดไปหมด และแล้วตัวกรรมการบนเวทีเองก็ต้องเดินมาที่โต๊ะคณะกรรมการจับเวลาด้วยความสงสัย กรรมการบนเวทีมาดูล่ะครับ กรรมการจับเวลาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อยๆแต่เจ้าแก้วที่นั่งประกบกรรมการจับเวลาอยู่ไม่สนใจ มันกลับตะคอกคอขึงสีหน้าเหี้ยมๆช่างแม่งอย่าไปสนใจ ถ้าไอ้ทมินดงหลับไม่ฝืนหรือเสือกตีละครังเป็นเน่าแน่ บนมุมสีน้ำเงินพี่เลี้ยงของทมินดงก็พยายามนวดเฟ้นนักมวยของตนที่ยังสลบสลายอยู่ให้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเป็นโกลาหลไปหมด แต่นักมวยเอกของตลาดบ้านปืนแตกก็ไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นขึ้นมาแต่อย่างใด เล่นเอาแพทย์สนามต้องปีนขึ้นไปบนเวที แล้วตรวจร่างกายทมินดงด้วยความสงสัย เอ๊ะ แพทย์สนามซึ่งเอื้อมมือไปจับชีพจรที่แขนของทมินดงร้องอุทาน เล่นเอาพวกพี่เลี้ยงของทมินดงต้องละล่ำละลักถามด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ มัน มันจะฝืนไหมครับ แพทย์ประจำสนามไม่ตอบ แต่หยิบเครื่องฟังการเต้นของหัวใจกดลงที่ทรวงอกของทมินดง กดอยู่ชั่วอึดใจก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆเขาไม่ฝืนหรอก หัวใจเขาหยุดเต้นตั้งนานแล้ว ไม่จริงไอ้ทมินดงยังไม่ตาย มันเพียงแต่สลบไปเท่านั้น พี่เลี้ยงคนหนึ่งร้องโวยวายขึ้นมา ผมเป็นแพทย์เมื่อคุณไม่เชื่อก็ตามใจ แพทย์ประจำสนามพูดด้วยท่าทางฉุนๆแล้วเดินลงจากเวที ปากพูดบอกกรรมการให้คะแนนที่นั่งอยู่บนโต๊ะข้างเวทีด้วยสีหน้าตื่นเต้นทมินดงตายแล้วครับ เสียงฮือฮาดังลั่นขึ้นมาอีกครั้ง ข่าวการตายของทมินดงที่ออกจากปากนายแพทย์ ถูกบอกต่อๆกันไป แล้วจากนั้นรอบๆเวทีก็เหมือนกับเกิดการจลาจลก็ไม่ปาน กลุ่มคนดูจากชั้นรอบๆนอกก็เบียดเสียดยัดเยียดลุกล้ำเข้ามายังชั้นที่สองให้แน่นขนาดไปหมด และก็เหมือนจะไม่หยุดยั้งอยู่เพียงแค่นั้น ชั่วอึดใจ ดัวกั้นระหว่างชั้นที่สองกับชั้นลิงใสก็พังคลืนลงเพราะทนแรงดันของคนดูไม่ไหว บนเวทีก็เช่นกัน บรรดาลูกน้องของเสี่ยไฉก็เข้าเฮโลขึ้นไปบนเวทีกันแน่นขนาดไปหมด พอเห็นว่าทมินดงตายแน่แล้วก็หันมาลุมกระทืบดวงแข้งเหล็กอย่างไม่ปราณีปลาใส ดวงแข้งเหล็กทำท่าจะมุดเชือกหนีแต่ก็โดนลูกน้องเสี่ยไฉกระชากกลับเข้ามาบนเวทีอีกครั้ง จากนั้นนักมวยหุ่นพระเอกยี่เกก็โดนลุมกระทืบสะอ่วมอรไทย แต่ดวงแข้งเหล็กก็เตะสายปลายขวาอุตลุดโดยยืนปักหลักกลางเวที ลูกน้องเสี่ยไฉคนไหนแหลมเข้ามาเป็นโดนเตะสลบเหมือดคาตีน เสี่ยไฉเห็นท่าไม่ดีก็พาลูกสาวตัวเองเดินแบกประชาชนออกจากสนาม ลาวีลาวี ลาวี ขี้โกงขี้โกง ขี้โกง ประชาชนคนดูต่างส่งเสียงตะโกนร้องกันกึกก้อง ทุกคนเกิดความไม่พอใจที่นักมวยต่างถิ่นโดนลุมกระทืบอย่างไม่เป็นธรรม จึงกลูกันขึ้นบนเวทีและช่วยกันลุมอัดลูกน้องเสี่ยไฉจนมองดูไม่รู้ว่าใครเป็นใคร บัดดลนั่นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดซ้อนๆ ไฟนีออนเหนือเวทีดับพลึบลง พร้อมๆกับที่ประชาชนคนดูเฮโลขึ้นมาบนเวทีต่างกระโดดหนีลง แล้วเผ่นหนีออกจากสนามอย่างไม่คิดชีวิต ดวงแข้งเหล็กอาศัยความชุลมุนวุ่นวายเผ่นหนีลงจากเวที โดยมีกางเกงนักมวยติดกายอยู่เพียงตัวเดียว และกว่าจะหลุดออกเวทีมาได้ กางเกงก็ขาดเป็นทาง ชิบหายละสิกู ดวงแข้งเหล็กบ่นพึมพำ พร้อมกระเดินปะปนฝูงชนหนีออกจากบริเวณงานด้วยท่าทางเซ็งๆ บัดดลนั่นเองก็มีรถจี๊ปแล่นเข้ามาหยุดข้างๆ แล้วก็มีเสียงตะโกนดังลั่นออกมาจากรถ เฮ้ย จับมันขึ้นรถ ไอ้เหี้ยนี่ฆ่าไอ้ทมินดง ดวงแข้งเหล็กขยับจะวิ่งหนี แต่แล้วก็ชะงักกึกเมื่อได้ยินเสียงปืนดังคำรามขึ้นมาหนึ่งนัด ผมไม่ผิด ผมเป็นนักมวย ผมชกตามกติกา นักมวยนั่นตายตามวิถีทางของนักกีฬา ผมไม่ผิด ดวงแข้งเหล็กพยายามชี้แจงให้กลุ่มชายฉกรรจ์สามสี่คน ซึ่งขณะนี้พากันกระโดดพึบพับลงมาลายล้อมร่างที่มีแต่เพียงกางเกงชกมวยตัวเดียวของเขาเอาไว้โดยรอบ และสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนมีปืนพกอยู่ในมือครบครัน ผิดหรือไม่ผิดไปพูดกันที่บ้านกำนัน จับมันขึ้นรถ มีเสียงพูดอย่างวางอำนาจข้างไถด้วยการสั่งให้ชายฉกรรจ์ทั้งหมดจับดวงแข้งเหล็กขึ้นรถ เมื่อโดนมือดังควักปืน นักมวยหุ่นพระเอกยี่เกก็จะเป็นต้องขึ้นไปนั่งบนกระบะท้ายของรถจี๊ปแต่โดยดี แล้วจากนั้นรถจี๊ปคันดังกล่าวก็ห่อตะบึงออกจากเขตที่ขับอย่างชนิดติดปีกบิน ไม่ถึง ยี่สิบ นาที รถจี๊ปคันดังกล่าวก็เลี้ยวขับเข้าไปในไร่อันกว้างใหญ่ไพศาล แล้วเบรกจอดเอียดที่หน้าโกดัง เตีย หนูจะจัดการไอ้นักมวยนี่เอง มีเสียงผู้หญิงพูดดังแว่วๆอยู่เบาะตอนหน้าของรถ ตามสบายอีหนู มีเสียงตอบจากชายร่างอ้วนพุงผุยซึ่งนั่งอยู่เคียงข้าง แล้วจากนั้นชายร่างอ้วนก็ก้าวเท้าลงไปยืนอยู่ข้างรถ เอาตัวมันเข้าไปในโกดัง ผู้หญิงซึ่งท่าทางจะเป็นลูกสาวของชายร่างอ้วน ออกคำสั่งกลุ่มชายฉกรรจ์ที่นั่งควบคุมตัวดวงแข้งเหล็กอยู่บนกระบะท้ายรถจี๊ป และพอขาดคำร่างของนักมวยหุ่นพระเอกยี่เกก็โดนกระชากปลิวลงมากลิ้งคลุกฝุ่นอยู่กับพื้นข้างๆรถนั่นเอง และโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ชายฉกรรจ์สองคนในกลุ่มก็คว้าข้อเท้าดวงแข้งเหล็ก ลากถูลูกถูกังเข้าไปในโกดังอย่างไม่ปราณีปราศัย โดยมีหญิงสาวคนที่ออกคำสั่งเดินตามไปติดๆผม ผมยังไม่ตาย ทำไมต้องลากผมแบบนี้ด้วยล่ะ โอ๊ย เจ็บ เจ็บโอ๊ย นักมวยหนุ่มหุ่นยี่เกร้องโวยวายดังลั่นโกดัง แต่ชายฉกรรจ์ซึ่งท่าทางจะเป็นลูกน้องของผู้หญิงคนดังกล่าวไม่สนใจ กลับลากข้อเท้าของดวงแข้งเหล็กแรงขึ้นกว่าเดิมจนกระทั่งเข้าไปในโกดังก็ปล่อยมือจากข้อเท้าให้ร่างของนักมวยหุ่นพระเอกยี่เกนอนแผ่อยู่กับพื้นนั่นเอง ไหนว่าจะพาผมไปบ้านกำนันยังไง นี่ไม่ใช่บ้านกำนันนี่ครับ ในขณะที่พูดดวงแข้งเหล็กก็กระย่องกระแย่งลุกขึ้นมายืนอย่างลำบากยากเย็น ผู้หญิงคนที่ยืนอยู่เตะเข้าไปที่วางขาของดวงแข้งเหล็กเต็มแรงโดนห้องเครื่องเต็มที่แต่นักมวยหุ่นยี่เกก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใด สำหรับผู้หญิงคนที่เตะถึงกับหน้าเบ้เพราะสันหน้าแข้งกระทบเข้ากับกระจับที่ดวงแข้งเหล็กยังไม่ได้ถอดออกอย่างถนัดใจ อย่าเล่นเตะกระจับสิครับ ขาคุณบวมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดวงแข้งเหล็กหลองปลามหญิงสาวเสียงหลง มือทั้งสองข้างลดลงไปค้ำกระจับตัวเองอยู่ไปมา แต่ก็อดที่จะพูดในทำนองเป็นห่วงหญิงสาว ซึ่งขณะนี้ทรุดตัวลงไปนั่งคลำสันหน้าแข้งของตัวเองได้สีหน้าเยเกไม่ได้ ออกไป ออกไปให้พ้น เมื่อเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์สามสี่คนทำท่าจะกลูกันเข้าไปดู หญิงสาวก็ตวาดใส่ทุกคนให้ออกจากโกดัง เล่นเอากลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวต้องลนลานออกไปจากห้องด้วยท่าทางเกรงกลัวเหมือนกับหนูกลัวแมว เจ็บมากไหมครับ ดวงแข้งเหล็กเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสุภาพพร้อมกับเดินเข้าไปทรุดตัวลงนั่ง มือข้างหนึ่งเอื้อมไปจับหน้าแข้งของหญิงสาวด้วยกิริยาอันละมุนละไม คราวแรกหญิงสาวทำท่าจะขัดขืนแต่แล้วก็ปล่อยให้นักมวยหุ่นพระเอกยี่เกเลิกขากางเกงของเธอขึ้นแต่โดยดี เห็นไหม ขาคุณบวมเป่งเลย คุณมีผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่าครับ ดวงแข้งเหล็กพูดพลางคลึงนิ้วมือลูบไล้รอยช้ำบนหน้าแข้งของหญิงสาวอยู่ไปมา ปากก็เอ่ยขอผ้าเช็ดหน้า และพอหญิงสาวหลวงกระเป๋าเสื้อส่งให้นักมวยหุ่นพระเอกยี่เกก็หยิบมาอังกับริมฝีปากพลางหายใจลดผ้าเช็ดหน้าจนเกิดความหลอนและจึงนำไปคลึงบนรอยช้ำ ปากก็พูดต่อไปด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ความร้อนจากลมหายใจจะทำให้เลือดที่คั่งอยู่บนรอยช้ำนี่กระจายออกไป แต่เดี๋ยวก็ค่อยยังชั่ว ขอโทษคุณชื่ออะไรครับ ประโยคสุดท้าย ดวงแข้งเหล็กเอ่ยถามชื่อหญิงสาว ชื่อ ก็คุณปักเอาไว้ที่กางเกงนั่นยังไง คราวแรกหญิงสาวทำท่าจะไม่บอกแต่พอสายตามองไปเห็นชื่อตัวเองที่นักมวยหุ่นพระเอกยี่เกปักเอาไว้ที่ขอบกางเกง ก็พูดออกมาด้วยท่าทางขวยอาย ฉันรักอรัญญา อย่างนั้นชื่อคุณก็อรัญญาสิครับ ดวงแข้งเหล็กก็อ่านตัวอักษรที่ปักอยู่บนขอบกางเกงของตัวเองดังๆแล้วพูดกับหญิงสาวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ก็ฉันบอกคุณแล้วนี่อุ้ย อย่าถูแรงนักสิคะ หญิงสาวท่าทางนักเลง หรือก็เป็นที่เปิดเผยแล้วว่าคืออรัญญา ลูกสาวของเสี่ยจอมอิทธิพลแห่งตลาดบ้านปืนแตกพูดเป็นเชิงประชด แต่สองสามประโยคสุดท้ายก็ร้องผางขึ้นมาดังๆอย่างไม่รู้สึกตัว เมื่อดวงแข้งเหล็กคลึงผ้าเช็ดหน้าแรงขึ้นกว่าเดิมอีก คุณอรัญญาจะปล่อยให้ผมเป็นชีเปลือยอยู่แบบนี้เหรอครับ เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองมีกางเกงชกมวยขาดกระลุ่งกระลิ่งเหลือติดกายอยู่เพียงตัวเดียว ดวงแข้งเหล็กก็เอ่ยปากพูดกับอรัญญาด้วยท่าทางเขินๆสุดโกดังโน่นมีกางเกงของคนงานอยู่ อุ้ย ฉันเดินไม่ไหว ช่วยประคองฉันหน่อยสิ ในขณะที่พูดอรัญญาก็ทรงกายลุกขึ้นยืนแต่แล้วก็เซทำท่าจะล้มเธอก็เลยต้องร้องครวญครางออกมาดังๆด้วยความเจ็บปวด และพร้อมกับขอร้องให้นักมวยหุ่นพระเอกยี่เกซึ่งเธอมีความพึงพอใจอยู่แล้วช่วยประคองไปยังห้องพักคนงานด้านในสุดของโกดังนักมวยหุ่นพระเอกยี่เกตรงเข้าไปประคองร่างหญิงสาว มันก็เลยทำให้แก้มของทั้งสองคนเบียดสีกันไปมาตลอดทาง เล่นเอาลูกสาวเสียไฉซึ่งตามปกติเป็นคนไวไฟอยู่แล้วเลือดลมร้อนชาขึ้นมาทั่วสรรพางกาย พอดวงแข้งเหล็กวางประคองร่างอรัญญาลงนั่งบนเก้าอี้ยาวเท่านั้น ร่างของลูกสาวเสียไฉก็เอนตัวลงนอนราบกับพื้น ในตาหลับพลิ้มใบหน้าแดงซ่านไปด้วยสายเลือด พอนักมวยหุ่นพระเอกยี่เกกลับลงไปดูหญิงสาวก็ยกเท้าถีบเปลี้ยงจนนักมวยหนุ่มเซถลาเอาไปล้มก้นจำเบ้าอย่างเสียหลัก เร็ว ตบหน้าฉัน ทำให้ฉันเจ็บ เร็ว ตบหน้าฉันเดี๋ยวนี้ จากนั้นอรัญญาก็ผุดลุกขึ้นแล้วร้องสั่งให้ดวงแข้งเหล็กตบหน้าเธอแรงๆด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ จบตอนที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ